สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาทำงานกันต่อนะครับ สำหรับการตั้งศูนย์ล้อนะครับ ล้อรถมอเตอร์ไซค์นะครับขอบ 17 นะครับหลังจากที่เราได้เปลี่ยนซี่ลวดไปนะครับซึ่งมันเป็นตัวอ้วนนะครับของเดิมจะเป็น ตัวผอมนะครับแล้วก็ความยาวของเขานะครับ ก็จะยาวเกินไปนะครับเราจะต้องมาตัดออกนะ พอดีเราไม่รู้ขนาดไซส์เขานะครับว่าซี่ลวดต้องใช้ขนาดไหนนะครับ ก็ไปบอก ทางร้านค้านะครับเขาก็ได้จัดมาให้นะครับ ก็ใส่ได้นะครับรู้สึกว่าจะแข็งแรงด้วยแต่ว่า ซี่ลวดนะครับมันจะยาวเกินไปนะครับเราจะต้องมาเจียออกนะเดี๋ยวเราตั้งศูนย์ก่อนนะครับ อุปกรณ์ในการตั้งศูนย์นะครับก็ไม่มีอะไรมากครับก็มีเพลานะครับของ ล้อตัวนี้นะครับแล้วก็หา ไม้นะครับมาลองนะครับให้บ่านะบ่าแหวนตรงนี้นะครับ มันวางตรง ขอบพอดีนะครับเวลาเราวางกับพื้นนะครับมันจะได้แนบสนิทกันนะ แล้วก็วางอย่างนี้ แล้วก็ตะปูนะครับเดี๋ยวตอกยึดนะ นี่ก็ คืออุปกรณ์นะครับที่เราจะทำการปรับตั้งซี่ลวดนะครับก็คือ เหล็กนะครับเหล็กเส้นนะครับเหล็กเส้นแบนนะครับเราเอามา ใช้ใบตัดนะครับทำเป็นรูปทรงนะครับให้เข้ากับร่องนะครับแล้วก็ หมุนง่ายๆครับ เพราะว่าเราไม่มีเครื่องมือนะครับ ก็ใช้อะไรแบบที่มันง่ายๆนะครับหาได้ตาม แถวนี้นะครับ แล้วก็ปากกาเมจิกแล้วก็ไม้บรรทัดครับแค่นี้ครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวเรามาตั้งศูนย์กันนะครับ ครับก่อนอื่นนะครับเราก็มาวัดระยะกันก่อนนะครับว่าเราจะเอาขนาดไหนนะครับอันนี้เราเอาไม้วางนะ เราใช้ไม้ตัวนี้นะครับเป็นตัวกั้นนะครับเพราะว่าฉากเขาจะได้นะครับให้เขา ประกบกับ ขอบล้อตรงนี้เลยครับเขาจะได้หมุนแบบ เท่ากันหมดนะอย่างนี้ เราต้องใช้แหวนรองก่อนนะครับเพื่อให้เขาได้หมุนสะดวกนะ โดยที่เราไม่ต้องล็อกเขาแน่นนะเนี่ย แล้วก็ใส่ไป ก็ไม่ต้อง แน่นมากนะครับเดี๋ยวเขาจะหมุนไม่สะดวกนะ พอให้เขาหมุนได้ครับ แค่นี้ครับแล้วก็ ตอกตะปูเลยครับนี่ก็ตอกตะปูเลย นี่เรา ไม่ถนัดนะครับเดี๋ยวเราถอดออกก่อนนะ นี่เราก็วัดขนาดได้แล้วครับแล้วก็ออก ก็ให้ขอบไม้นะครับขอบตรงนี้นะ ให้มันเลยขอบโต๊ะมาหน่อยนะ เพื่อจะได้ไม่ให้วงล้อขูดนะ ตอกไปนะครับ เอาด้านนี้นะครับให้เขา ชนกับขอบนี้นะครับเขาจะได้ฉากพอดีครับ จะได้ ความตรงของขอบพอดีนะ เสร็จแล้วก็ใส่แหวนรองนะครับ ไม่ต้องล็อกแน่นนะ พอให้เขาหมุนได้นะครับ ก็จะเห็นนะครับวงล้อตอนนี้ก็บิดบิดเบี้ยวๆอยู่นะ โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็ใช้ไม้บรรทัดนะเนี่ย ไม้บรรทัด ไม้บรรทัดนะครับเป็นตัววัดระยะนะครับ การชนของขอบนะอย่างเงี้ย อันนี้หาจุดที่ ใกล้เคียงมากที่สุดนะครับว่าจะเอาจุดไหนนะครับ ตะปูนะครับตอกเหมือนเดิมนะครับ ไม่ให้เขาเคลื่อนนะ เราจะจุดนี้นะครับเป็น ตัวหลักนะฮะ อันนี้จริงก็มีไดอันเกตตัวนึงครับแต่ว่าไม่ได้ใช้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้ก็มาตั้งวงล้อกันนะครับ สำหรับการปรับตั้งนะครับการดึงนะครับ ก็จะดึงทางซ้ายนะครับ แล้วก็ทางขวานะครับมันจะสลับกันครับซ้ายขวา ซ้ายขวาอย่างนี้นะครับ เราต้องการที่จะดึงไปทางนี้นะครับ ให้เขาเท่ากันหมดนะครับเราจะทำการวัดนะครับ เอาเป็น ให้มันโดนไม้บรรทัดเป็นจุดแรกนะครับ นะครับก็คือโดนจุดเดียวนะครับจุดแรก เราก็จะใช้จุดนี้นะครับเป็น center นะ เป็นตัววัดเนี่ยแล้วก็ตอกไว้ละ ทีนี้นะครับเราก็จะทำการดึงนะครับไอ้ที่มันห่างๆนะครับ ดึงไปทางซ้ายนะครับให้หมดแล้วครับ ให้มาชนกับไม้ขอบไม้บรรทัดนี้นะไม่ต้องชนให้มันแน่นนะครับให้พอวงล้อหมุนได้นะครับ พอเสร็จแล้วเราก็จะ มาล็อกทางขวานะ เวลาเราดึงทางซ้ายนะครับทางซ้ายก็จะแน่นนะครับส่วนทางขวานะครับก็จะหลวม ไปทั้งทีนะหลวม บางตัวก็จะหลวมนะครับบางตัวก็จะพอดีนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาขันให้มัน แนบสนิทกับวงล้ออีกทีเนี่ย ก็โอเคครับเดี๋ยวขอเวลาตั้งแป๊บนึงนะ ครับหลังจากที่เราปรับมาระยะหนึ่งนะครับก็ได้ ใกล้เคียงนะครับก็ยังไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่นะ อันนี้เราก็มาดูด้วยนะครับว่า ข้างมันนะครับข้างมันเกือบได้แล้วนะครับ แล้วก็มาดูด้านขอบนอกของวงล้อนะครับดูนะครับว่า เดี๋ยวใช้เท้าเหยียบก่อนนะ ใช้ทุกส่วนของร่างกายนะครับช่วยเลย เวลาเราหมุนอย่างนี้นะครับ ก็ดูนะครับว่า ฝั่งไหนมันชิดนะครับเนี่ยฝั่งอันนี้ฝั่งขวาจะชิดนะครับฝั่งซ้ายจะห่างหน่อย ถ้าห่างถ้าชิดอย่างนี้นะครับแสดงว่าขอบนี้นะไม่เท่ากันนะ ฝั่งนี้ห่างฝั่งนี้ชิดนะครับ ก็จะไม่เท่ากันนะครับ ก็ปรับดึงเลยครับ ดึงฝั่งขวาเลย ก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็รู้สึกว่าจะ ดึงจนเท่ากันแล้วครับสองข้าง ก็ไม่ต้องให้มันเป๊ะเท่าไหร่นะครับเพื่อใช้งานนะครับ เพื่อใช้งานไม่ใช่ว่า เอาไปประกวดแข่งขันกับใครนะครับ พอใช้งานได้นะครับก็โอเคครับ เดี๋ยวขอเวลาอีกแป๊บนึงนะครับเพื่อทำการปรับนะครับ อันนี้ก็เสียเวลาพอสมควรแล้วครับ ครับเราก็ปรับมาจนเสร็จนะครับก็เอาระยะ ที่พอได้นะครับไม่ซีเรียสเท่าไหร่นะ ก็โอเคนะครับก็ได้อยู่นะ เราก็จะทำการล็อกนะครับล็อกทุกซี่ลวดนะครับให้ตึงๆมือนะครับ ไม่มีซี่ใดนะครับที่หลวมนะ เราก็ไล่ ก็ทำการล็อกนะครับให้ซี่ลวดนะครับ ตึงมือนะครับ ไล่ล็อกทุกซี่นะ ไม่หลวมก็ล็อกแล้ว ก็เป็นการเสร็จนะครับเอาแค่นี้นะ เอาระยะแค่ใกล้เคียงนะครับ โอเคครับเดี๋ยวหลังจากนี้ก็มาเจียออกนะครับแล้วก็ใส่ล้อกันนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับเป็นวิธีการแบบง่ายๆครับบ้านๆนะครับไม่มีเครื่องมืออะไรมากมายนะ พอใช้งานได้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับสำหรับการ ตั้งศูนย์แบบบ้านๆนะครับง่ายๆครับ เรียบร้อยครับอันนี้ก็เจียเสร็จเรียบร้อย การหมุนก็โอเคครับถึงจะไม่เต็มร้อยนะครับก็ได้ศูนย์อยู่นะ เราทำเพื่อใช้งานนะครับไม่ได้ทำไปแข่งกับใครนะครับ ก็ง่ายๆครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมีประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะ เปลี่ยนซี่ลวดนะครับแล้วก็ตั้งศูนย์ด้วยตัวเองนะครับ ถ้าเราทำเองได้ก็ทำนะครับถ้าไม่มีเวลานะครับก็ส่งช่างซ่อมนะครับเพราะว่ามันต้องใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานพอสมควรนะครับ ที่จะตั้งซี่ลวดนะครับ ก็โอเคครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับ ช่างหาเรื่องทำนะครับได้มีคลิปดีๆนะครับเกี่ยวกับงานด้านช่างนะครับไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามนะครับ ที่ได้สร้างขึ้นมานะครับหรือว่าได้ทำขึ้นมานะครับเราก็จะนำมาบอกกล่าวท่านผู้ชมได้ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ สาระดีๆมีความรู้นะครับ ก็โอเคครับ สวัสดีครับ